สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ครับผม วันนี้อยู่กับ Nissan X-Trail นะครับผม ปี สองพันเจ็ด ครับผม เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าสภาพเขาเป็นยังไงบ้าง คันนี้นะครับก็เหมือนเดิมอย่างที่ผมเคยบอกมา หลายๆคันนะครับ เป็นรถที่เรารู้จักเจ้าของ ยิ่งคันนี้นะ เจ้าของนี่บ้านอยู่ตรงข้ามเต็นท์ แถมเป็นลูกค้าเก่าด้วย เขาเอามาเทิร์นกับรถกระบะนะฮะ สี่ประตูตัวสูงไปนะครับ เขาดูแลรถดีมากครับ ทั้งภายในภายนอกนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างนอกก่อนไฟหน้าไฟคู่หน้านะครับ ยังใสกลิ้งนะฮะ แทบจะไม่มีรอยแตก จะไม่มีการแบบว่า เฮ้ย คุณซื้อรถไปแล้วล้างรถ แล้วเพิ่งมาเจอว่ารอยแตกตรงไฟไม่มี กระจังหน้าก็ไม่มีแตกหักนะฮะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ายังเหมือนเดิมยังดูดี ใสกลิ้ง ไม่มีแตกหักนะครับผม โอเค เด็กๆ เราไปดูข้างในกันเลย นี่ครับสภาพด้านในนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังนะ นี่สภาพด้านในสะอาดมากนะครับ มีเบาะนะฮะ เบาะ เบาะคู่หน้าสะอาด ไม่มีรอยขาดนะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นพรม พรมนี่เจ้าของเขาไปสั่งตัดปูเองนะครับ ดูดีมากนะ แล้วก็แอร์แบ็ก มีแอร์แบ็ก พวงมาลัยดูดี หัวเกียร์นะครับ แล้วก็มีติดจอเพิ่ม มีคอนโซลหน้านะฮะ แทบจะไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ แล้วก็ด้านบน ด้านบนก็ดูใหม่นะฮะ ยังดูใหม่ ดูสะอาดอยู่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ แผงประตูครับ แผงประตูนี่แทบจะไม่มีรอยขนแมวเลยนะฮะ แล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้าที่คนด้านหลังก็สามารถกดเองได้โดยที่ไม่ต้องให้คนด้านหน้ากดอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดอันนี้ให้ดู นี่ฮะ มันเปิดได้ก็คือสามารถพับราบไปเลยได้นะ ที่สำคัญคันนี้ สี่ ดับเบิลยู ดี ด้วยนะ ใส่ของข้างหลังเนี่ย ได้เลย เต็มพิกัดนะ เดี๋ยวเราพามาดูข้างหลังกันดีกว่า มันจะทำให้เห็นมุมที่แบบว่ากว้างใหญ่กว่านี้นะครับ แบบใส่ของจุได้สบายเลย นี่ ข้างหลังเขาก็สั่งตัดพรมมา ผ้าปูมาอย่างดีนะครับ แล้วถ้าถามว่าช่วงล่างเครื่องเกียร์เป็นยังไงบ้าง ทุกอย่างใช้ได้ปกติครับ ช่วงล่างดี เครื่องดี เกียร์ดีนะครับ คือคันนี้เอาไปสามารถใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะครับ อาจจะมีสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนทำก็คืออาจจะมีพวกของเหลว อย่างเช่นน้ำมันเครื่องอะไรอย่างนี้ให้เริ่มต้นเปลี่ยนจากลูกค้าเลยก็ได้ เป็นเริ่มจากศูนย์เลย แล้วคุณก็ไปนับเอานะฮะ อันนี้ที่ผมแนะนำนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นพวกของเหลวครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสภาพห้องเครื่องกันเลย นี่ครับสภาพห้องเครื่องนะฮะ นี่คือเครื่อง สองจุดห้า เบนซินนะครับผม โอเคครับ สำหรับคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะฮะ สี่สิบแปด งวด หกสิบ งวด เจ็ดสิบสอง งวด สามารถเลือกได้หมดนะครับ อยู่ที่เครดิตของลูกค้านะครับ หรือว่าใครอยากจะผ่อน หกพัน กว่าบาท หกพันห้าร้อย หกพันแปดร้อย ได้หมดครับ อยากได้กี่งวดบอกมาได้เลยครับ เราจะเช็คเครดิตของคุณให้นะฮะ สุดท้ายนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากดูรถคันจริงๆนะฮะ แล้วก็มาลองขับนะครับ เราอยู่ที่รามคำแหง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ติดปั๊ม พี ที นะครับ เบอร์โทรศัพท์ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันธ์ครับผม ส่วน ไลน์ ไอ ดี ครับ at sign ดับเบิลยู จี วาย ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ดี อย่าลืมเติม at sign ด้านหน้าด้วยนะครับ สำหรับคันนี้นะฮะ ใครถามว่าเฮ้ยคุณมีประกันอะไรให้ผมบ้าง ที่จริงประกันเรามีอยู่ด้านล่างเขียนไว้แต่ผมขอย้ำอีกทีแล้วกันว่าถ้าคุณมีปัญหาอะไรนะฮะ ไม่ว่าจะแบบหาอะไรไม่ได้นะครับ เปลี่ยนของเหลวนะฮะ หรือว่ามีปัญหาเรื่องเอกสารของรถ อยากจะซื้อขายแบบเพื่อนเห็นแล้วอยากได้คุณก็อยากจะขายแต่คุณไม่มีความรู้คุณสามารถปรึกษาเราได้นะครับ โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะฮะ ของเหลวก็คือซื้อมาเปลี่ยนไม่มีค่าแรงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอะไรหรือหาอะไรเรายินดีไปหาให้นะฮะ คุณจ่ายแค่ค่าอะไรมาพอไม่มีค่าแรงเหมือนกัน หรือว่าอยากรู้จักร้านใช่ไหม นั่งมอไซค์ไปกับเด็กของเราได้ครับ นี่คือสโลแกนของเรานะครับ สุดท้ายนี้นะฮะสำหรับใครที่ อยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้ก็โทรไปแล้วกันครับ อย่างเบอร์ที่บอก ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันธ์ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับที่มาฟังวันนี้ สวัสดีครับ